ค่ะ
เออวันนี้เราไม่มีอะไรทำกันเนาะ
ใช่
วันนี้เรา
ทำไม
จะทำอะไรกันดี เราได้อะไรมาใหม่
เราได้อ่ากล้วยตากมาใหม่
เออเพื่อนฉันขายเองแหละ
อ๋อ
อืมเดี๋ยวโชว์นมหน่อยโชว์นมหน่อยเดี๋ยวไม่มีคนดู
<laughs> มีการชนมด้วย
อันนี้ไม่มีนมให้โชว์ใช่ไหม
ไม่มีไม่ได้พกมาวันนี้
เดี๋ยวให้ดู product เลยแล้วกัน วันนี้ฉันตั้งใจจะมาชวนกินกล้วยตากนะคะ
มา
นี่เลยถุงละร้อยห้าสิบบาท
โอ้ยทำไมถูกจัง
ถูกเนาะ
กี่กรัมกี่กรัม
หนึ่งกิโล
โอ้ยหนึ่งกิโลร้อยห้าสิบบาท
ใช่ ร้อยสิบบาท อันนี้ ชื่ออะไร
อันนี้อะไรนะลูก้าเอ้ยเลมอน
เลมอนแมวที่ร้าน
เลมอน
ซึ่ง
มาช่วยรีวิวมาช่วยรีวิว
อืมซึ่งถ้ากล้วยเสียกล้วยไม่ดีหมายความว่ากล้วยแข็ง
อืม
หรือว่ากล้วยไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกอย่าอย่าอย่าล้มลูก แมวแมวแมวจะกระโดดใส่ ซึ่งกล้วยเสียกล้วยไม่ดีเนี่ยเขาก็รับเคลม ในกรณีที่สินค้าเนี่ย
เอา
อ่าเขาเรียกอะไร สินค้าเกรดไม่ถึงอ่าเขาก็รับเคลม
สิครับ อาเกตไม่ถึง
เคลมให้ฟรีเปลี่ยนให้ใหม่ละกัน
อ๋อ
ซึ่งอันนี้มันชื่อว่ามักกล้วยตาก เอาหน้าเอาขยับมานิดนึงเอาหน้าเข้าอีก
อ่ะมา
เออมักกล้วยตากนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะกินกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง แต่ว่าอันดับแรกต้องให้เครดิตแม่ค้าก่อน
อ๋อเครดิตไหมคะแป๊บหนึ่งนะครับสั่งสั่งได้ที่
นี่ ป้ายวันช็อป
เดี๋ยวลดแสงก่อนเผื่อไม่เห็นอ่ะ
ลดแสงก่อน อ๋อ
ครับนี่ครับ
แบบนี้จะเห็น
ฝ้ายฝ้ายวันช็อป
สะท้อนนิดนึงมันขึ้น เดี๋ยวนะ
นี่ประมาณนี้อ่ะ
โปรไฟล์วันช็อป
ฝ้ายวันช็อป
ไหนเลื่อนรูปอื่นดูดิ
เดี๋ยวดูดิก็จะแบบ นี้ก็เออ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้น มึงใจเย็น มึงเอามึงมึงกดดีๆก็ได้
โทรศัพท์คือแบบอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อไอ้นี่
รูปรูป
อ๋อรูป
เออรูปแม่ค้ารูปแม่ค้า
อ่ารูปไหมคะ
มึงจะปัดขึ้นทำไมเป็นรูปภาพ
ลืมไปลืมไป
เอาช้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 าๆ
อ่านี่ไง
เขาบอกว่าอะไรเดี๋ยวอ่านของเขาหน่อย เขาอ่านหน่อย
อะไรนะ Sunday วันอาทิตย์
นอนอีกนิด อ้าววันจันทร์
วันไหนไหนก็ส่งได้นะคะ
วันไหน ก็สั่งได้
อ่า
กล้วยตาก
รสชาติดี
เด็ด
ไปแล้วสตงสตี <laughs> กล้วยตากรสชาติเด็ด อ่า
เออแล้วมีแฮชแท็กด้วยมักกล้วยตาก แม่ค้าฝ้ายซิ่ง
ไปซิ่งแสดงว่าต้องเป็นคนขับรถซิ่ง
เออ ผัว
เอา
ผัวเป็นอะไรนะ
ผมเป็นอะไร
อะไรอะเด็กแว้น
เอาผมเป็นเด็ก
เมียเป็นสกอย ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อืม
ต่อไปก็
อ่ะ ให้เขาดูหน่อย
อ่ะ
นี่สีสันมีสองรูปแบบนะคะ มีแบบแบนแล้วก็แบบกลม อ่านว่าในลองอ่านกลับด้านดูดิ
อืม ใครอ่านใครอ่านได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ใครอ่านได้
ไม่ได้ อ่านว่าเรื่องความอร่อย ไม่เคยแพ้ใคร เรื่องความใส่ใจ ยังไงก็ล้านเปอร์เซ็นต์
นี
เอ่ อ อันนี้เขาแบบว่าไปแคปแคปชั่นมาจากทวิตเตอร์เหรอวะ
อ่า นั่นน่ะสิ
ทานกล้วยตากแล้วไม่เครียดนะคะ
อารมณ์เดินดีจ้า
อารมณ์ดีจ้า
ฝ้ายซิ่งพร้อมเสิร์ฟถึงหน้าบ้าน
เออป้อนให้ถึงหน้าบ้านด้วยสำหรับสำหรับทอมหล่อเท่านั้น
อ่า อ่า <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอ
แล้วก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วย
ใช่เบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าห้าสี่สี่เก้าแปดสองสี่เก้านะคะ
หวยงวดนี้ โอเคหมดแล้วล่ะ
อ๋อ
ดูรูปภาพจากรูปภาพเขา แต่ว่าเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่า อ่ะ เก็บมือถือก่อน
มา
พร้อม
มาที่
อ่ะ
มาเทกัน
เทกันเลย แล้วก็มีคนแอบชิมไปแล้วนะ อ่า
คนชิมว่าอร่อยไหมคะ
คนชิมอร่อยไหมคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มีเสียงตอบรับหน่อยเฮ้ยหอม
ไม่มีใครรับสาย
หอมมากหอมมากหอมมาก
ของแก้มเหรอ อย่า
กล้วยกล้วยหอมกล้วยหอม
อ๋ออย่าเลยอย่าเลย
ไม่ได้เดี๋ยวคนบางคนอาจจะถีบย้อนหน้าหนูได้
เออ
กิโล
เทให้เยอะๆเลย
อ่ะ
พี่ใหม่ต้องมาแล้วล่ะ พี่ใหม่อยู่ไหน
อ่า
พี่ใหม่มา
เนี่ย
มามากินก่อน
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่
กินต่อหน้ากล้องก่อน
อืมหอม
ขอเทเยอะๆเหมือนพิมพ์ริพายเลยแล้วกัน
อ่า
โอ้ยไม่ใช่พิมพ์นิพาย
มาพี่ใหม่มา
เป็นตัก
พิมพ์พิมพ์ริพายเวลากินทีนี่คืออลังการนะ
เออ
แล้วก็แบบว่าเราไม่มีงบซื้อแท่นวางนะ เราก็ต้องแบบอ่ะน้องฟ้าถือให้พี่ใหม่
โอ้กล้วย
อ่ะได้ค่ะ
ที่ถือไม้
ไม่เป็นไรค่ะ อ่า พี่ใหม่
อ่ะพี่ใหม่ลองชิมดู
อร่อยสิ
เฮ้ยชิมก่อนชิมก่อนเราอยากอวยอยากอวย
กล้วยตากไง
ยังไม่ทันแดกเลยชมละ
ใช่
เออ
โอ้ขายของเก่ง
อืมอืม
เป็นไง
เป็นไงพี่
อร่อยขอชิ้นที่สอง
ได้พี่
เออเชดโด
หอมหวานนุ่มไง
หอมหวานนุ่มเหมือนคนกินนี่แหละว้ายฟัน
อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าฟ้าไม่เคยกินกล้วยอย่างนี้มาก่อน
นั่นกินเพราะว่าจังหวัดตากนี่เป็นขึ้นชื่อเลย
อืมแต่ฟ้ายังไม่เคยกินไง
กินแต่ว่า
อ่ะพี่มี
นี่มันหวานอยู่เนาะ
โอเค สั่งได้ค่ะ เอ่อ
ว่ากี่บาทเนี่ย
ครึ่งครึ่งครึ่งกิโลประประมาณที่แปดสิบบาท แล้วก็โลอ่าเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบบาทแล้วก็โลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครึ่งกิโลนะ อร่อยนะ อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ได้ถุงขนาดนี้เลย
อ๋อเนี่ย
เต็มอ่ะ แล้วก็
แพ็กเกจ
ใช่ถ้าเราไม่อยากให้สีเปลี่ยน แล้วก็
อร่อยนะ
แช่แช่ตู้เย็นได้ไหม
เก็บ เอ่อแช่ตู้เย็นใช่
ได้ได้ถ้าสีแบบนี้ได้ใหม่
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
อร่อยไหม
ไม่ไม่
อ่ะทีนี้เราบ้างเราบ้าง
ถ้ากล้วยดำมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งถ้านี่กล้วยใหม่
เออ อันนี้คือครั้งแรกที่พี่มีทำประสบการณ์
พอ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 สนใจกล้องสนใจกล้อง
อ่า
ฮัลโหลฮัลโหลสนใจกล้องเดี๋ยวอย่าคุยกันเอง อ่ะกินเลย
อร่อยอร่อย อืมอร่อย
อ่ะ
อ่ะชน
อร่อย มันก็
เชียร์
แล้ว
เชียร์
อืม
อร่อยนะอืม
อืมนมหายอ่ะ
มันใหม่ไง
นมหาย
มันใหม่ไงอ่ะใหม่ดีนะถ้ากล้วยเก่ามันจะสีดำๆอบ
อืม โอ้โห มันไม่ใครเอากล้วยเก่ามาขายหรอกรุ่นเนี้ย
ๆนี่นี่
เฮ้ย
อันนี้ใหม่
ถือว่าอร่อยนะไม่
มันนี่คุณภาพ
ไม่หวานไม่หวานเกินด้วย
ไม่อืมพอดี
อืม
น่าจะเป็นกล้วยเป็นรสชาติของเขาแหละ
อืม
ใช่ไหมอืมถ้าหวานน้ำตาลจะเป็นอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือกล้วยของเขาอ่ะถ้ามันสุกแล้วแล้วมันอบแล้วมันก็จะแบบแบบนี้มันต้องใส่น้ำตาล
ใช่ค่ะ อืม อ่ะ คุณมารีวิวช่วยหน่อยค่ะ คุณลุกขึ้นมา
เอาเลย
เร็วเร็วเร็ว
พูดไม่เป็น
ไม่ไม่ไม่คุณมากินโชว์หน่อยเร็ว
เอาเอาเลย
อ่ะหนึ่งคำหนึ่งคำ เอาคุณนอนทำไมเนี่ยลุกขึ้นมาเอาหนึ่งคำหนึ่งคำ
เป็นคำอ่ะ
เอาคำว่ารักไป
อร่อยไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เร็วเร็ว แล้วคุณก็บอกความรู้สึกหลังจากที่ได้กินกล้วยไป ว่า คุณจะพูดว่า อืมอร่อยเหมาะเหมาะขนาดทำไงเหมาะขนาดทำไงอีกอะเหมาะขนาดอีกอะอีกอะเหมาะขนาด
หมอขนาด อีกะอีกะอีกะเออ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยอันนี้ไม่ใช่ครัวป่าไผ่นะคะ
อีกะ อีกะอีกะ
อืม อร่อยอร่อยอร่อย
อีลูก ลำดีนะ
เดี๋ยวเรายุติการแบบ กินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้าสู่โหมดเกมอ่าฉันมีเกมให้เธอเล่น
เกมอะไรพี่
เนี่ยแหละ เธอรู้ไหมว่า หยุดพูดแทรกนะเดี๋ยวจะอธิบายกติกาไม่
อืม
ไม่ไม่ไม่อันนี้อาจจะงงจะงงเดี๋ยวต้องรีรันหลายรอบเพราะว่าเมาแล้ว
สติแต่ละคนไม่อยู่กับติ
ไอ้ อยู่อยู่ห้าสิบห้าสิบอยู่สติ
คุณรู้ไหมว่า นอกจากจะกินแบบเปล่าๆเพียวๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็อร่อยใช่ไหมคะ ทานอย่างเงี้ยกิน
อืม
อืม
ทานเล่นๆอย่างเงี้ยเป็นของว่างมันก็อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเล่นเกมกันว่า
อย่าบอกว่าเอาไปมิกกับอะไรล่ะ
กิน กินกินกับอะไรก็อร่อย
กินอะไรก็อะไร
กินกับอะไรก็อร่อย
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
กินอร่อยยันเอาลุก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 เอาเอาเอาลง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 เดี๋ยวได้กินขี้ตีนแมว
พี่ อ่ะพี่
เดี๋ยวได้กินขี้ตีนแมว
อย่าลง
กล้วยตาก
พี่ใหม่
ของมักกล้วยตากนะคะ
ลงละ
หวานธรรมชาติจากรสกล้วยน่ะ
อืม
ไปเข้า
กินกับอะไรก็อร่อย
จริงไหม
จริง
จริงเหรอ
ไม่น่าถาม
ไม่อะไร
มันจะมาตั้งคำถามหรือจะมาชมเชยเขา สมมติว่ากินกับปลาร้าสมมติว่ากินกับน้ำจิ้มไก่สมมติว่ากินกับซอสพริกสมมติว่ากินกับมะนาวและสมมติว่ากินกับเกลือจะอร่อยจริงไหมโดยที่คนแพ้ได้กินค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อน
ไม่ต้องขนาดนั้นเลย
เอามา
ไม่ต้องขนาดนั้นเลย
ปล่อยให้อยู่กับกู
อืม
บอกคนเรา
เป่ายิง
เดี๋ยว กติกาคือใครแพ้ ได้กินอันดับแรกน้ำปลาร้ามา น้ำปลาร้ามา
อ่ะ
อ่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ไม่ต้องโฆษณา
เออ
ดูเยอะดูเยอะ
เออสปอนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์โอเค
โฆษณาจะเข้าก็ได้นะ
โฆษณาโฆษณาแล้วเข้าก็ได้นะคะ อ่าอันดับแรกโฆษณาทรายแมวเนี่ยแหละ ขาดแคลนอยู่ อ่ะหนึ่งสองเป่ายิงฉุบ
อ่าพี่บีแพ
ฉันใช่ไหมฉันใช่ไหมโอเค
้ นะ
โอ้เอมี่จริงเหรอ
ยกขึ้นมา
อืม
โอ้ my god
อ่ะมาถือให้ กินกับน้ำปลาร้านะคะ
โอ้
และให้ทุกคนกินแบบว่า ให้ทุกคนจิ้มแบบว่าเฮ้ยมันกินกับอะไรก็อร่อยอ่ะ กินแบบเฮ้ย โอ้เข้ากันเข้ากันอย่างเงี้ยเออโอเคไหม
อ่าอ่าอ่า
ใส่เยอะๆสิ
เฮ้ยมัน โอ้โหเดี๋ยวกระชอกเฮ้ยมันเข้ากันว่ะ
เขาจะกินปลา
ไอ้ยังยังไม่ได้กินเนี่ย อืม รสชาติดี อร่อยเลย กินกับอะไรก็อร่อยจริงๆเนี่ย
โอ้ดูท่าจะอร่อยจริง
อืม
อืม
อร่อยอร่อย
และส่วนตัวพี่มีเขาเป็นคนกินอะไรก็อร่อยอยู่แล้วนะ
อร่อยได้ได้ได้
กินผักบะไดยังลำเลยนี่
กินกับน้ำปลาร้าได้ หล่อเล่นฟังเลยค่ะ เอ้ย
อ่ะ
อันต่อไป
ต่อไปว่ามา
เฮ้ยอยากเปลี่ยนคู่บ้างอ่ะ
อ่ะพี่ใหม่อัญเชิญไหม
พี่ใหม่กับฟ้าบ้าง
อ่ะเป็นแบบฟ้า
อ่ะพี่ใหม่อ่ะ
อืม อ่ะ
กระดกเป็นขวดเลย
อ่ะอ่ะดื้ออ่ะดื้อขยับเข้ากล้องแบบหนึ่ง
ไม่ไม่เธอต้องไปข้างพี่ข้างพี่ใหม่
ข้างข้างพี่
อ่ะต่อไปกินอะไรอ่ะ
เอาน้ำจิ้มไก่มา
อ่ะน้ำจิ้มไก่
เฮ้ยไอ้ยะไอ้ยะ
เอ้ย
มา น้ำจิ้มไก่มา
ไอ้ยะ
อ่ะ
ถือว่าถือว่าเบย์อยู่ถือ
ขอขอขอหน้าฟ้าเข้ากล้องด้วย
ปึ๊บกระเดิบกระเดิบกระเดิบก่อน
กันเดี๋ยวว่า เราอยู่นี่นะอ่ะ
ครับนี่เห็นไหม
ต่อยิงฉุบกัน
มา
ยกมือขึ้นมาหนึ่งสองสาม
มา
อ้าว
พี่ใหม่แพ้พี่ใหม่แพ้
ได้
อ่ะฟ้าเปิด
ไปไฟฟ้า
อ่ะ
อ่ะพี่ใหม่จุ่มไปเต็มๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
เออจิ้มจริงๆนะ
จิ้มจริงโอ้ยคนจริงแน่นอน
เออ แน่นอน
โอเค
อืม หมูกระทะมาแรกก็ไม่ยอมหรอก ฟินอ่ะโคตรฟินอ่ะจริง
ขายของเก
อืม่โคตรฟินอ่ะ
ง
เอาหมูกระทะมาแล้วไม่ยอม
ไม่ยอม
อ่ะต่อไปเกลือมาเกลือมา
อ่ะ เดี๋ยวมาใครอ่ะ
พี่ใหม่กับหนู
อ่ะ
ได้
อืม
มาเดี๋ยวถือกล้องให้
อืม
อ่ะ
อ่ะระหว่าง
ปักกล้องมาอย่างนี้
สองสองคนนี้นะคะ
อ่ะพี่ใหม่
นะ
เออมาพร้อมนะเอาเอากล้องมาเอาทางนี้หน่อย
อ่า
อ่ะ
ไปทางนู้น
อ่ะ
ไปทางนู้นหน่อยเบนกล้องไปทางนู้นหน่อย
อ่ะอ่ะอ๋อ
นั่ง
โอเค
โอเค
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เรื่องใครนะ
พี่ใหม่
เอาเอาเฉาะเอาเฉาะไว้ตรงมือไหม
มาชนกัน
เอาหนูจะเอาให้พี่เนี่ยพี่มาเอา
ไม่อ่ะ มานี่
ยังไม่เห็นเกลือเลย
อ่ะจิ้มใหม่จิ้มใหม่
จะบอกว่าอร่อย
อร่อยไหม
เพราะกล้วยอร่อยเหรอ
จ จินตนาการว่ามันเป็นมะม่วงพี่
ไม่ไม่ถ้าเกลือกับกล้วยปุ๊บมันก็จะเหมือนน้ำตาลล้วน
เออ
ดูหน้าเขาดิ ดูหน้าฉันทำไม
อ่ะนี่นี่
ฟินมาก
ฟินไหม
น่าฟินน่าฟินน่าฟินโอ้โห
อืม
อ่ะดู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 
อืม
อืมหื
เออ
ม
อร่อยไหม
อืม
กินนะกินนะลืมตา
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ใช่
เออ
กินแล้วลืมตาด้วยกินแล้วลืมตาด้วย
ต่อไป
ใคร
ต่อไป พี่กับฟ้า
อ่ะ
อ่ะ
คู่เดิม
มาคู่เดิมคู่เดิม
เอาเลย นี่นะนี่นะเกลือนะ
อ่ะเอาซอสพริกมา
อ๋อเชดโด
นี่
ไม่ไม่ไม่ เอาซอสพริกมา หนึ่งสองสาม
อื
ทำไมมึงชนะตลอดเลยวะ
ม
ผมมากับดวงครับ
แม่งเว้ยโอ้โหยกู โอ้โห
โอ้
อืม
อืม
อืมกินแทนเฟรนช์ฟรายได้เลยนะเนี่ย
ได้ได้อร่อยกินกับซอสพริกนี่เข้ากันมากจริง จริง
กินแทนเฟรนช์ฟรายได้เลยอ่ะ
ไม่บอกหมดจานหนึ่งแล้ว
อืม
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 ไม่ได้อวย
เดี๋ยวนะเห็นเขากินเราก็อยากกินมั่งเนาะ
แบบแบบ
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
ไม่มีบุญไม่มีบุญ
บุญบุญปากไม่มีบุญปาก
อันสุดท้ายมา มะนาว
เอ้ามา
ก่อนแบตจะหมดมะนาวมา
อ่ะ
มะนาวต้องมาแล้วคุณเอ้ย อืมมะนาว
อ่า
ชิ้นนี้มาสามคน
มา
โอน้อยออกคนที่คน
อ่ะ ไม่เหมือนคนอื่น
คนแรกเลยมา
นะ
กลัวคนแรกเลย
โอ้นอเดี๋ยวนะที่ไหนไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เอาคนแรกเลยนะที่ได้ออกนะ เดี๋ยวดูอ่ะ
กล้วยอยู่อ่ะ
เดี๋ยวพี่ใหม่พร้อม
โอ้นอ
โอน้อยออก ยังยังยังค่ะยังยัง
โอ้
โอน้อยออกยังยังยัง
โอ้นอ
โอน้อยออก
อ่ะ
แป๊บนึงโอน้อยออก
เอมี่
กูโดนแล้วกูโดนแล้ว
อืม
ไหนหนู
มะนาวล้วนๆนะ เดี๋ยวไป
ให้พี่บีบเลย
นะ
ไม่พี่พี่พี่บีบโชว์กล้องหน่อยกล้วยอยู่นี่นะไอ้ย้อยปดๆเลยย้อยปดๆเลยพอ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 พี่พอ
ไปค่ะ มาเลยนะ
อือหือ
อ๋อหมดเลยหมดเลยพี่
อ่า
อืมอร่อยเฮ้ย
เฮ้ยยัง
เนี่ย
สโลแกน
ยัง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 
เพราะแต่แต่แต่ถ้าหวานกับเปรี้ยวนี่มันน่าจะเข้ากันนะ
สโลแกนต้องทำ
สโลแกนคืออะไร
หวานกับเปรี้ยวต้องเข้ากันยินกับหยาง
จริง ใช่ ใช่ยินกับยาง
ยินกับหยางโอเค
อืมเพราะว่ามันตัดเปรี้ยวตัดหวานนะ น่าจะโอเคนะ
อืมอืม อื
ดูเชอรี่ให้ผัวกันเขารักกันรักกัน
ม อืม
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
อืม อืม
โอเคไหม
อร่อยมากเลยกินกับมะนาวยังอร่อยเลยอ่ะ
อืมถ้าถ้าแบบมันแก้มแบบ
มะนาวนี่มันเปรี้ยวน้อยไป
ใช่
ต้องน้ำส้มสายชูพี่
มะนาวแต่นี่หวานโอ้
โอ้โห
โอ้โ
ท้องเสียนะท้องเสียนะ
ห
จะลอง
ท้องเสียนะ
ท้องเสียนะ
อืม
อืม
อืมตามนั้น
ครับ
โอเค อ่ะทีนี้
ว่าไงครับ
ปิดกล้องก่อน ไปละ
อืม
พวกเราสามตัว
เราสามตัว
มึงตะแกด้วยมึงตะแกด้วย
สามคนจริง
สองคนอีกหนึ่งตัว
อ๋อสองคนหนึ่งตัวสองคนหนึ่งตัว
ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ
ครับ
กล้วยตากของมาร์กกล้วยตากแม่ค้าฝ้ายซิ่งเนี่ย อ่าเฟซบุ๊กชื่อฝ้าย
ป้ายวันช็อปค่ะ
เออเลิศมาก
เบอร์โทร เดี๋ยวนะบอก
พอพอมึงพอ
อ๋อไม่ต้องละไม่ต้องละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา add เฟซไป
โอเค
หรือว่าเบอร์พวกเราให้
อ๋อ เอาเบอร์เอาเบอร์เอาเบอร์แม่ค้าไปสิเดี๋ยวถ้าเกิดเขาโทรมาจีบเราทำไงอะ
จะดีเหรอ ก็ต้องดูอะว่าคนสั่งหล่อไม่หล่อ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ต้องต้องเลือกด้วย
ต้องเลือกด้วย
ต้องเลือกด้วยไม่สวยอะเรื่องโอเค เราจบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนแบบวันนี้เรารีวิวแบบพีชีพมาก ถ้าเรายังไม่จบนะเดี๋ยวน้ำส้มสายชูก็ตามมากะปิก็ตามมาอีกไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวไม่ไหว
โอเค
อีกนิดจะได้เอากล้วยไปยำละ
เอาหน้าใกล้ๆหน่อย โอเค
ครับ
เราอยากอะไร bye bye ก่อนละกัน
บ๊ายบาย
คิดไม่ออกแล้ว พูดอะไร
ใช่
ไม่ค่อย
แล้วก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
แล้วเราต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาดูคลิปบ้าๆบอๆของเรา ไม่มีสาระ แต่มีความอร่อย
แต่มีความอร่อย
โอเค
อ่า
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บต้องเก็บหน้าสวยก่อน